ทำไมอาหารชนิดนี้จึงเรียกว่าโปรตีนเกษตร ที่มาเป็นอย่างไร มีส่วนผสมอะไรบ้าง และควรกินอย่างไร ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับหัวหน้าฝ่ายกระบวนการผลิตและแปรรูป สถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
โปรตีนเกษตรเป็นแหล่งของโปรตีนที่ได้จากพืช ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะใช้โปรตีนจากถั่วเหลือง ผ่านการสกัดเอาน้ำมันออกผลิตขึ้นรูปโดยกระบวนการ extrusion ซึ่งในระหว่างกระบวนการเนี่ยตัวแป้งโปรตีนนะคะก็จะผ่านความร้อนและความดัน โครงสร้างของโปรตีนนะคะเกิดการเสื่อมสภาพ แล้วก็มีการฟอร์มเส้นใยใหม่
ย้อนอดีตไปที่จุดเริ่มต้นของโปรตีนเกษตร
โปรตีนเกษตรเกิดจากการค้นคว้าวิจัยโดยนักวิจัยจากสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง นะคะ ซึ่งณตอนนั้นเราให้ชื่อว่าเกษตรโปรตีน จะเป็นลักษณะของการที่นำโปรตีนสดผสมกับโปรตีนพืช แล้วก็อาจจะมีการผสมงา มีการผสมโปรตีนจากเนื้อปลาด้วย แล้วก็ขึ้นรูป แล้วก็นำไปอบแห้ง แต่ว่าปัญหาณตอนนั้นนะคะก็คืออัตราการผลิตเนี่ยค่อนข้างต่ำ การคืนตัวหลังจากอบแห้งแล้วเนี่ยไม่ค่อยดี แต่ว่าต่อมาทางสถาบันได้มีการนำเทคโนโลยี extrusion โดยเครื่อง extruder ใช้ในการผลิตได้เป็นวัตถุอาหารที่มีรูพรุนแล้วก็มีโครงสร้างเป็นเส้นใยแต่ว่าเพื่อให้สอดคล้องใกล้เคียงกับชื่อเดิมก็เลยให้ชื่อว่าโปรตีนเกษตร ก็สื่อถึงว่าเป็นโปรตีนที่ได้จากพืชผลทางการเกษตร สถาบันเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นเจ้าแรกที่ผลิตเพื่อจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ในประเทศพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นต้นมา
ปัจจุบันโปรตีนเกษตรในท้องตลาดมาจากผู้ผลิตหลายราย
สำหรับผลิตภัณฑ์โปรตีนเกษตรในท้องตลาดที่มีจำหน่ายอยู่ในปัจจุบันเนี่ยบางเจ้าก็อาจจะประกอบไปด้วยแป้งถั่วเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือบางเจ้าก็อาจจะมีแป้งอื่นผสมด้วย ก็ขอให้ผู้บริโภคเลือกจากลักษณะเส้นใยที่เราต้องการ หรือปริมาณโปรตีนที่เราต้องการ
คุณสมบัติสำคัญของโปรตีนเกษตร
โปรตีนเกษตรเนี่ยรูปร่างเป็นชิ้นแห้ง ดังนั้นเมื่อเราจะรับประทานนะคะเราก็ต้องนำไปแช่น้ำคืนตัว โดยน้ำที่ใช้ก็คือเป็นน้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำเย็นได้หมด หลังจากที่คืนตัวแล้วเมื่อเราฉีกดูเราก็จะเห็นว่าโปรตีนเกษตรจะมีความเป็นเส้นใยคล้ายเนื้อสัตว์
คุณค่าทางโภชนาการของโปรตีนเกษตร
โปรตีนเกษตรแบบแห้งจะมีปริมาณโปรตีนเนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในตัววัตถุดิบ แต่ว่าเมื่อเราจะรับประทานเนี่ยต้องนำไปคืนตัว ซึ่งการคืนตัวเนี่ยก็ทำให้เราได้น้ำกลับเข้ามาประมาณเท่าหนึ่งเลย ดังนั้นโปรตีนก็อาจจะลดลงเหลือประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่งร้อย กรัมของโปรตีนเกษตรที่คืนตัวแล้ว ก็ยังถือได้ว่าโปรตีนก็ยังเยอะอยู่
เมื่อเทียบโปรตีนเกษตรกับเนื้อสัตว์จริง
เมื่อเทียบกับโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะคะก็ถือได้ว่าแทบจะสามารถเทียบเคียงได้เนื่องจากว่ามีกรดอะมิโนที่จำเป็นที่ร่างกายต้องการครบถ้วน แต่ว่าในเนื้อสัตว์อะค่ะก็ขึ้นอยู่กับชิ้นส่วนของสัตว์แต่ละชนิดอีกว่าเราเลือกรับประทานส่วนไหน นอกจากนี้แล้วเนี่ยโปรตีนเกษตรก็ยังมีไขมันน้อย เนื่องจากวัตถุดิบก็คือแป้งถั่วเหลืองที่เราสกัดไขมันออกไปแล้ว อีกทั้งยังมีเส้นใยด้วยมีใยอาหารอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะคะในตัวโปรตีนเกษตร
โปรตีนเกษตรใช้ปรุงอาหารได้หลากหลาย
เนื่องจากรูปร่างของโปรตีนเกษตรเนี่ยค่ะมีหลากหลายรูปร่าง สามารถเลือกได้ตามเมนูที่เราต้องการจะทำอะค่ะ เช่น รูปร่างที่เป็นเส้นเกลียวเล็กๆ ก็อาจจะเทียบเท่าได้กับหมูสับ ก็อาจจะสามารถนำไปใส่ในเมนูที่เป็นกะเพราหรือเป็นคั่วกลิ้งได้ ถ้าเกิดเป็นกรณีที่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมขนาดประมาณหนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้ว ก็อาจจะเทียบได้กับลูกชิ้นปลาที่เอาไปใส่ในแกงเขียวหวาน หรือที่เป็นแบบชิ้นใหญ่ๆประมาณฝ่ามือ ก็อาจจะเทียบได้กับสเต็กหมูหรือสเต็กเนื้อ ซึ่งการใช้โปรตีนเกษตรเนี่ยเราอาจจะสามารถใช้โดยตรงก็คือนำไปใส่เป็นวัตถุดิบหลักในอาหารเลยก็ได้ หรือเอาไปใช้เป็นวัตถุดิบทดแทนเนื้อสัตว์ เช่นการใส่ในผลิตภัณฑ์กุนเชียงหรือไส้อั่ว การใส่ในไส้ขนมต่างๆ เช่นขนมจีบซาลาเปา
อย่างไรก็ตาม เช่นเดียวกับอาหารทุกชนิด โปรตีนเกษตรก็มีข้อจำกัดในการกิน
พูดถึงในมุมของการบริโภคโปรตีนเนี่ยคือเราก็ควรรับประทานให้พอเหมาะกับจำนวนโปรตีนที่ร่างกายต้องการนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปก็คือในตัวโปรตีนเกษตรเนี่ยค่ะ นอกจากจะประกอบไปด้วยโปรตีนแล้วเนี่ยก็ยังมีคาร์โบไฮเดรตซึ่งสูงถึงประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีเนี้ยเราก็ต้องระวังไว้นิดนึงว่าการที่เรารับประทานโปรตีนเกษตรเยอะ สิ่งที่เราจะได้มาด้วยก็คือตัวคาร์โบไฮเดรตอาจจะมากถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวโปรตีนเกษตรแห้ง ดังนั้นในเวลาที่เราจะเลือกรับประทานนะคะ เราอาจจะต้องลดแป้งจากแหล่งอื่นๆ แล้วก็เลือกรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ อาจจะต้องมีการผักหรือก็ผลไม้เข้ามาด้วยนะคะ เพื่อให้เราได้คุณค่าทางโภชนาการครบในแต่ละมื้อค่ะ
เมื่อเข้าใจข้อเท็จจริงช่วยให้สิ่งที่ปฏิบัติส่งผลดังที่คาดหวังนะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนและพิมพ์ค้นหา at sure and share ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ รู้ก่อนได้เปรียบ ไม่พลาดพลั้ง ไม่เสียโอกาส
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม